สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็เดินทางมารับรถนะฮะที่กทมนะครับผม เช่นเคยนะฮะวันนี้รับรถกลับบ้านสองคันนะครับผมเป็นรุ่น อ่าตัวเดียวกันเลยนะฮะเครื่องพันหกนะฮะตัว E นะครับผม ปีสองพันสิบเอ็ดเกียร์ออโต้ทั้งสองเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาที่ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับผม นี่เราก็มารอซื้ออะไรนะครับเพื่อจะกลับบ้านนะครับ เป็นรถปีสองพันสิบเอ็ดนะครับผมใช้น้ำมันนะฮะ อ่า นะครับไม่บอกว่าเป็นแท็กซี่พี่น้องก็คงก็คงจะรู้นะครับ <laughs> อ่ามาซื้อชุดแต่งนะครับผมใส่สเกิร์ตนะฮะ ท่านใดสนใจก็นะฮะสอบถามกันมาก่อนได้นะครับผม นะครับสำหรับสองคันนี้นะฮะถ้าเป็นงานลอกสีนะครับขายคันละ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นงานลอกสีนะครับ อ่ะ นี่นะครับถ้าไม่ลอกสีก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะฮะ ถ้าไม่ใช่งานลอกสีนะครับคันละ หนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทถ้าลอกสีให้นะครับ อ่าคิด หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับสองคันนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก อี นะครับผมทั้งสองเลยนะฮะ นี่ก็มาชมกันเลยก็ดูคันเขียวเหลืองก่อนนะครับผมช่างนิวก็นอนอยู่ข้างใน นี่นะครับผมโดยรวมนะฮะ นี่นะครับผม ลูกน้องก็อ่าหลับนะฮะอยู่ในรถนะฮะ นี่นะครับผม นะฮะ รถที่สวยนะครับผมท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับนี่ นะครับผมลูก พวกเบาะเราทำให้ใหม่นะครับพี่น้องนะฮะ นะครับถ้า อ่าลอกสีก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเพิ่ม อ่าเป็นแลกเกอร์ของนกแก้วนะฮะต้องเพิ่มอีก สี่พัน บาทนะครับ คือแลกเกอร์นกแก้วนี้มันจะแพงกว่า เอาง่ายๆนะครับผมถ้าลอกสีแล้วก็ เป็น อ่า สิบหก หนึ่ง สอง สามนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน บาท ได้แลกเกอร์ของนกแก้วนะครับผมเป็นงานอ่านกแก้วนี่จะจะหนาจะเงานะครับ ถ้าใช้นกแก้วนะครับผมงานลอกสีนะฮะ นะครับผมลอกสีใสเลยนะครับผมรถมันจะออกมาใสมากนะครับ นะถ้าไม่ ลอกสีก็ เดิมจริงๆรถไม่เคยทำสีนะครับนี่ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก อี นะฮะเกียร์ออโต้นะครับผมเครื่องดูโอนะครับปีสองพันสิบเอ็ดนะครับ เรามาซื้อสเก็ตให้ใส่ทั้งทั้งรอบคันให้เลยนะครับผม อ่า นี่นะครับ เป็นเครื่องดูโอทั้งสองเลยนะครับผมอ่า ภายในสวยๆนะครับผมเนี่ยนะครับคันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนะฮะราคาเดียวกัน นะถ้าท่านจะเอาแลกเกอร์ของนกแก้วนะครับเพิ่มนะครับผม อ่างานลอกสีก็ หนึ่งแสน หกหมื่นสามพันบาทนะครับผม ไม่ได้ขายแพงนะเพราะว่า รถบางครั้งนี่เรานะฮะเปลี่ยนอุปกรณ์ตกแต่งออกเยอะมากนะครับ ได้ไปก็คุ้มค่านะครับผมไม่ใช่ว่าผมขายแพงแล้วผมได้กำไรเยอะนะครับไม่ใช่นะครับ บางสิ่งบางอย่างนะฮะเปลี่ยนออกเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าไม่ลอกสีก็คิดคันละหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับพี่น้องนะครับผม นะฮะ รถทุกคันมีรีโมทกันขโมยหมดเลยนะครับ นะฮะ นะครับ นี่ครับ สนใจก็ดูได้นะครับผมสวยๆทั้งสองคันเลยหล่อๆนางฟ้าทั้งสองเลยนะครับ นะครับ นี่นะฮะ นะครับ นี่ให้พี่น้องชมกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะ หนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพันบาทไม่ได้ลอกสี ถ้าเป็นงานลอกสีนะครับ อ่าหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทบวกแลกเกอร์ของนกแก้วไปอีกสี่พันก็จะเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันบาทนะครับ เป็นเครื่องดูโอนะครับรถรถเดิมๆเลยนะครับผม เดิมๆทั้งสองคันเลยนะครับ นะฮะ นี่ดูสภาพที่ยังไม่ได้ทำสีนะครับผมนะฮะ เป็นเครื่องดูโอทั้งสองคันเลยนะฮะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้พี่น้องชมก่อนนะครับ นี่เราให้ดูก่อนที่ยังไม่ทำสีนะครับ ตอนที่ยังไม่ทำสีก็ อาจจะดูไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะเพราะเรายังไม่ได้ทำนะครับ ดูกันก่อนเบื้องต้นเลยนะฮะ นะครับผม สร้างล้นเปิดห้องเครื่องขนาดนั้นเด้อ นี่นะเครื่องดูนะครับผม เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งขออนุญาตนะครับ นะห้องเครื่อง อ่าตัวนี้เราจะเปลี่ยนออกเป็นพลาสติกนะครับผมเป็นพลาสติกเป็นท่อเดิมมาเลยนะครับ นี่นะฮะ อ่าเดิมๆนะฮะเพจเครื่องนะฮะดูนะฮะดูนี่นะครับ นี่นะครับเดิมเดิมทั้งสองคันเลยนะฮะพี่น้องสวยแน่นอน นะครับ นี่ครับ โลโก้นะฮะ อยู่หมดครับ ดูนะฮะอันนี้พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามาได้กันนะฮะ สร้างลุ้นเปิดฟ้าโบ้เมืองลุ้นสร้างลุ้น กระจกไฟฟ้าพับได้นะฮะทั้งสองข้างเลยนะฮะ นะ นี่นะฮะ อันนี้ดูก่อนที่ยังไม่ทำสีนะพี่น้องนะนี่นะครับ เรายังไม่ได้ทำเรายังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้เก็บความสะอาดนะฮะต้องทำสีเสร็จก่อน อันนี้ให้พี่น้องดูเบื้องต้นนะครับผม นี่นะฮะ ท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ มารอซื้ออะไรนะฮะรอร้านเปิดนะครับ นะครับ ก็สวัสดีพี่น้องอีกว่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะเพราะว่า อ่า รอร้านอะไรนะครับผมช่วงนี้อยู่ที่กทมนะครับ นะฮะ ที่สวยเลยนะครับผมทั้งสองคัน มีสเกิร์ตให้หมดนะครับ อ่าพี่น้องนะท่านใดก็ อ่าโทรมาสอบถามเบื้องต้นที่ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะ นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ สี่นะครับ นี่เพิ่งปลดป้ายนะครับผมเป็นป้ายดำนะ ก็จะวิ่งกลับต่างจังหวัดทั้งนะฮะ ครับผมท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับผมอ่ากดไลค์กดแชร์นะครับ อ่า subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะฮะ บรรยากาศนะครับ งานลอกสีนะฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท บวกเลกเกอร์ของนกแก้วนะฮะ คือที่ว่าของนกแก้วนี่คือมันเป็นเลกเกอร์ที่แบบแข็งนะครับ แล้วก็เงานานทนนะครับ นะปกติทั่วไปก็จะเป็นเลกเกอร์ธรรมดานะฮะที่เราใช้กันนะฮะแต่อันนี้คือเป็นการแนะนำนะครับผมสำหรับลูกค้านะฮะเป็นการแนะนำเฉยๆนะครับ ไม่ได้ให้ท่านอยากได้รถแพงนะฮะ ไม่อ่าถ้าเป็นไม่ไม่อ่าเป็นงานแบบทั่วไปก็หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเลกเกอร์ธรรมดาทั่วไปเรานี่นะครับ นี่นะมันจะมีเป็นอ่าเลกเกอร์คุณภาพพิเศษของมันอยู่นะครับผมต่อคันนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ ผมพักการถ่ายคลิปนะฮะไว้แค่นี้นะครับผม นะฮะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ